สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ้ามือนี้คนบ้านจานได้ตำซั่วพี่น้อง คางหมึกชิ้นใหญ่ๆพี่น้องได้สะระแหน่ต้นหอมผักหนอกมะละ นิดนึงพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน แค่วอน้ำลายก็แตกพี่น้องมาซีมน้ำเล็กน้อยกันนะ อืม นัวแห้งพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเบิ่ง อืม สตอกับนี่พี่น้อง เดี๋ยวต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นัวดีครับพี่น้อง อีกแล้วพี่น้องแกบ่หือเฮ็ดหยัง แซ่บแห้ง อืมแซ่บแห้งแหละพี่น้อง ร้อยเอ็ดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นจ้ะ ตอนเช้าๆ สวยมาก หวานครับ มะระกับขมอ้ำลำ พี่น้องไม่ได้กินแบบว่า นัวๆแซ่บๆแบบนี้ อืม แซ่บพี่น้อง